คลิปนี้ Hi Trip High Return เราจะพาไปวัด Man Mo ค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะฮ่องกงเลยนะ สร้างขึ้นสำหรับบูชาเทพเจ้าสององค์ค่ะ นั่นก็คือเทพหมั่นไตกวั่นเทพด้านบุญนะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งตัวอักษรค่ะและอีกองค์หนึ่งคือเทพเจ้าโหมไตกวั่นเป็นเทพเจ้ากวนอูค่ะ เทพด้านบู๊ และยังมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองให้เรากราบไหว้บูชาค่ะ ที่นี่มีชื่อเสียงการขอพรในเรื่องการงาน การเรียน แล้วก็การปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตเราค่ะ ไฮไลท์สำคัญของวัดนี้นะคะ คือการที่เขาตกแต่งด้วยขดธูปขนาดใหญ่ค่ะ เป็นทรงกรวยนะคะ แขวนเรียงรายอยู่บนเพดานค่ะ ว่ากันว่าธูปเนี้ยต้องใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ถึงจะไหม้จนหมดขดนะคะ ใครจะมาเที่ยววัดนี้นะคะ แนะนำให้มาในช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าคนจะยังไม่เยอะนะคะ เราจะได้มีจุดถ่ายรูปที่สวยงาม ไม่แออัด แล้วก็ไม่ต้องสูดดมควันธูปที่เยอะเกินไปค่ะ